สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกับช่างหนุ่มนะครับ ประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเช่นเคย เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูงานอีกเคสหนึ่งนะครับ ลักษณะงานเป็นแบบนี้ นี่คืองานยังยังไม่ได้ซ่อมนะคุณผู้ชมอ่าเห็นนะผดผื่นนะครับ ตุ่มผดผื่นนะครับ ที่เกิดจากชั้นใต้สีตรงนี้นะครับนี่ เป็นตุ่มขึ้นมาอยู่บริเวณหน้านี้ แล้วก็เป็นหย่อมๆประปรายตามชิ้นงานนะครับ ถ้าจากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ให้ผมสันนิษฐานวินิจฉัยนะครับ ตุ่มแบบนี้นะครับ มาจากสีรองพื้น หนึ่ง เค หรือไม่ก็สีโป๊แดงแห้งไว ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับ ผมว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ผมจะขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เพื่อจะเปิดผิวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมว่าใต้ชั้นล่างนี้มันคืออะไรไปครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามที่คาดหมายไว้เลยนะครับผม วิธีการทำงานของงานที่จะออกมาลักษณะนี้ได้นะครับ คือความรวดเร็วหรือไม่ก็เป็นเคมีที่อยู่ในปีก่อนๆนู้นนะครับ คือลักษณะการทำงานเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะโป๊เหลืองนะครับ เขาจะโป๊เหลืองลงก่อน แล้วทีนี้อันนี้ไม่มีการพ่นรองพื้นด้วยนะครับ ก็รีดด้วยนี่ครับ รีดด้วยสีโป๊แดงแห้งไว สีโป๊ตัวนี้จะไม่มี hardener ผสมนะครับผม พอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาหมดคุณภาพตัวเขาเองอ่ะจะแตกตัวเป็นแป้งหรือเป็นฝุ่นไอน้ำจึงทำให้นะครับเกิดเป็นผดผื่นแบบนี้ขึ้นมาในอนาคต ซึ่งชิ้นงานชิ้นนี้ก็บอกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยที่เป็นผดผื่นลักษณะแบบนี้ นี่ครับตุ่มผดผื่นนะครับ มาจากสีโป๊แดงที่ขัดออกไม่หมดนะครับ แล้วก็มาจากสีรองพื้น หนึ่ง เค นี่ครับยังขึ้นผดเป็นลายๆเห็นไหมครับ พวกเนี้ยต้องขัดออกให้หมดเลย กันชนชิ้นนี้เป็นกันชนมือสองนะครับ เป็นกันชนมือสอง ก็สภาพน่าจะอยู่แบบตากแดดตากฝนอะไรอย่างเงี้ย ผ่านการใช้งานมา แล้วก็มาเป็นผดผื่นอีก เป็นเยอะเลยนะครับ เป็นเยอะเลย เป็นทั้งชิ้นเลยที่มีการโป๊ก็ว่าได้นะครับ บริเวณไหนที่มีการโป๊เนี่ยก็จะขึ้นพองแบบนี้นะครับ วิธีการทำงานก็คือต้องขัดออกให้หมดนะครับ ถ้าไม่อยากให้ปัญหานี้มันลุกลามมาหลังจากที่เราทำงานจบออกไปนะครับ ปัญหานี้ต้องแก้ไขออกให้หมดเลยเนี่ยครับคุณผู้ชม เห็นไหมนี่นี่นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือโป๊แดง เดี๋ยวผมขัดให้ดูอีกก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะขออนุญาตถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็ขัดมือหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เห็นเป็นหลุมๆเนี้ย เอ้ย ที่พองๆเนี้ย เบอร์ร้อยแปดสิบนะครับ ผมขัดไป เห็นไหมครับ พอทะลุนะครับ พอทะลุลงไปชั้น ชั้นสีชั้นแลกเกอร์อ่าขาดออกไปนะครับ ก็จะเห็น ตุ่มที่มันขาดแล้วอยู่ใต้ชั้นล่างก็คือสีโป๊แดงนะครับผม นี่นะครับ คือถามว่าผิดไหมถ้าใช้สีโป๊แดงก็ไม่ผิดหรอกครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพ เกรดงาน นะครับ ราคาที่คุยกันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับผม แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาในอนาคตนะครับ ก็ต้องรับให้ได้นะครับผม ต้องรับให้ได้ ต้องคุยกับลูกค้าให้ขาด ต้องรับให้ได้นะครับ ผมว่าถ้ามันเกิด อาการแบบนี้นะครับ ต้องบอกให้หมดนะครับ ผมว่าลูกค้าจะรับได้ไหมถ้าซ่อมใน ราคาที่ประหยัดนะครับผม มันก็คือคุณภาพก็ขึ้นอยู่กับ เกรดของ เกรดของเคมีภัณฑ์ด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มาให้ความรู้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ